สวัสดีพี่น้องจ้า มาอีกแล้วพี่น้องจ้า มาอีกแล้ว สาวหน้าลาวกับสาวจิ๊บ มื้อนี้สิหมกเห็ดใส่น้ำยานางพี่น้องจ้า สาวหน้าลาวกับสาวจิ๊บสิหมกเห็ด
หมกเห็ดหมูสามชั้น
เห็ดใส่หมู หมกเห็ดใส่หมู อันยานางนี่สาวหน้าลาวกะเป็นผู้ย่องเอาเองพุ้นน่ะ มือแลเอ็นเอ็น <laughs> แลเอ็นเอ็น ดำปื้อๆ <laughs> หมกหม้อ สาวหน้าลาวสิหมกหม้อ ใส่น้ำยานางของเฮาลงไปเลยพี่น้องจ้า
เบิดเลยบ่
เบิดเลย น้ำยานางข้นๆ พุ้นน่ะ ฟังเสียง อู้ จวดจัด จวดจัด จวดจัดคักพี่น้องจ้า แกะใส่ลงมาอีก สาวจิ๊บเอ๋ย น้ำยานางเฮาข้นแฮงเด้อพี่น้อง
เอา จั่งเติมเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเครื่องเฮามาบาด เอาเครื่องมา มาลง
หมูก่อนเนาะ
นั่นเด้เครื่องเฮา เอามาใส่ให้มันเบิดซุแนวนั่นล่ะ เออ
เอา
นี่เครื่องเฮา เฮาตำไว้แล้วล่ะพี่น้อง ตำมันตะไคร้ หัวหอมแดง กับบักพริกสามหน่วย สาวหน้าลาวตำใส่บักพริกสามหน่วย เครื่องแกง เครื่องอ่อม เครื่องหมกเดียวกัน พี่น้องจ๋า ลงเลย เอาหมูเฮาลง หมูนี่เฮาใส่เป็น มื้อนี้ใส่เป็นมีดูกอ่อนจักหน่อยพี่น้องจ๋า คันสิเอาหมูสามชั้นมันสิมันโพดนะ เอาเห็ดมาใส่บัดนี้กับบักพริกหลอ
ไป เบิดเนี่ย
เบิดเลย
หวีน้ำเห็ดออกซะเนาะ
เบิดเลย มาจ้ะ
เออ เออ เต็มกระทะ
อันคำว่าหมกเห็ดนี่หมกเห็ดตลาดเด้อพี่น้องจ๋า
บ่แม่นหมกเห็ด บ่แม่นหมกเห็ดป่าเด้ติ
บ่ได้หมกเห็ดป่าเด้อ เห็ดตลาด เห็ดอยู่ในห้างนั่นแหม อันเห็ดเข็มทองกับอีหยังนี่
เห็ดอีหยังเขาเอิ้น เห็ดญี่ปุ่นน่ะไง
จักแม่นหยังล่ะ
จักเห็ดหยังล่ะติ
เออ แต่ว่าก็อันนี้ล่ะ เห็ดอยู่ในห้างนั่นล่ะ ใส่น้ำปลาแดกของเฮาลงไป ผงนัว หมกเห็ดบ่ได้ยากเด้อพี่น้องจ๋า อันสาวหน้าลาวใส่หลายผงนัวมันหม้อใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป ใส่เกลือ เกลือจักหน่อย บ่เยอะ เกลือจักนิดนึง คันเค็มมามันจะเอายาก บ่นัวก็เพิ่มได้พี่น้องจ๋า เศร้าเหงาเลยพี่น้องจ๋า เครื่องของเฮามีส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เครื่องหมกเห็ดเฮาน่ะ เครื่องบ่ได้มีหลายพี่น้อง ซิกเนเจอร์มันอยู่ที่ปลาแดกจ้า เอา บาดนี้เฮาสิถ่าให้มันสุก แล้วเฮาสิใส่ผักอีตู่แล้วพี่น้องจ๋า ถ่าให้สุกแล้วใส่ผักอีตู่ กินได้เลยเด้พี่น้องจ๋า มีส่ำนี้อีหลีอีหลอจ้า สุกแล้วพี่น้องจ๋า สุกแล้ว สุกแล้ว สาวหน้าลาวลืมใส่ข้าวเบือ ไปใส่หว่างหั้นนี่พี่น้องจ๋า ใส่ข้าวเบือเสร็จเรียบร้อยนะ เอาผักมาลงจ้ะ ผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ หมกเห็ดใส่ผักอีตู่ แกงก็ใส่ผักอีตู่ ขาดบ่ได้จ้า ผักอีตู่หรือแมงลักนะ พุ้นน่ะ เซาเงาอยู่พี่น้องจ๋า คนๆ ซะล่ะ เอ้ย หอมบ่ หอมบ่พี่น้อง หอมแล้วเด้ หอมห่วยไห้แล้วเด้นี่ เอาจานเอาบ่วงมาหั่น เฮามากิน สาวจิ๊บเอ๋ย พุ้น เจ้าสิว่ามันบ่เลิศบ่เลอได้จั่งใด พร้อมถ้วยพร้อมบ่วง เตรียมกินล่ะพี่น้องจ๋า กองข้าวมา โอ้ย บ่ได้ตำแจ่วปลาแดกเนาะ
แม่นเดียว
แนวขาดนี่แม่นขาดแจ่วปลาแดก
จ้ะ มันจ้ะ เอ้า มันจ้ะ
ลัวเลย ลัวเลย ลัวเข้าไป บักพริกหลอ พี่น้อง
เอากินบ่สู้เด้อ พริกหลอนี่เด้อ
อันสู้อยู่ก็สิว่างหน่วยนี่ล่ะ
พอละ
บ่แม่นหมูสามชั้นเด้อพี่น้องจ๋า
กระดูกหมู กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน อ่อนๆ
เอ้ย
เข้ามา กับเข้ามา ขออนุญาตปากคำในท่านั่งเด้อ
<laughs>
มันแซ่บแบบนี้จ้า
เอาชิมๆ กันนะ
แซ่บบ่ พอดี พอดี พอดีเลย หมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อน้ำอุจุ จั่งได้ซดน้ำเนาะ
โอ้
ว่าแกงบ่แม่นนะ อยากหลายมื้อแล้วพี่น้องจ๋า
น้ำพอได้จ้ำ
เห็ดตามธรรมชาติเฮาก็กินแล้วล่ะ
หลายแล้ว อยู่เฮือนสาวจิ๊บนี่แช่เต็มช่องฟรีซอยู่ เอาไว้กินหน้าแล้ง
เดี๋ยวนี้ก็ มื้อนี้กินเห็ดห้าง กินเห็ดอยู่ห้าง เห็ดตลาด
ตลาดด้วยเนี่ย
จักมันชื่อว่าจั่งใดดอกพี่น้องจ๋า
ฮู้แต่เห็ดเข็มทองอย่างเดียว
เฮาน่ะ ลาวหยิบมาโลด จักชื่อว่าหยัง
มีเห็ดหยังก็หยิบ
บ่แพงดอก อันละ 20 บาท 30 จั่งซี้นะ ซื้อหมู 40 บาท ซื้อเห็ดอันนี้ 60 กระทะนี่ร้อยเงินพี่น้อง กินได้เบิดเฮือนเบิดซาน เห็ดเข็มทองทาแข้วดีดีว่ะ
อีหลี
แต่ว่าก็แซ่บ
แต่ว่าสาวจิ๊บมักเด้
คนก็มันสิติดกระทะ คน เพราะว่าบ่ได้ผากไฟนะพี่น้อง
ไฟแบบมันฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง
ว่าหมกให้มันน้ำบุจุกว่านี้
มันแข็งๆ เนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง
ใส่หมูสามชั้นก็ได้ แซ่บคือกัน ว่าสาวหน้าลาวสิว่ามันอยากมันน่ะนะ แล้วแต่ผู้มักคือเก่าแหละ ฝนตกสามมื้อเรียงแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำแกง
มันต้องไปเบิ่งน้ำแกงจักหน่อย
น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมสะพานเซ สะพานทางสิไปบันเซนะพี่น้อง คนกะหมานปลาว่าซั่น ไผก็ได้
บ่จักใส่มอง บ่จักใส่ใส่
แซ่บเนาะ สมอยากอยู่ สมอยาก สมอยาก เดี๋ยวนี้ก็รินเด้พี่น้อง ครัวกลางแจ้งของเฮาเดี๋ยวนี้ก็แฮงบ่มีหลังคา
<laughs>
ครัวกลางแจ้ง คนรินเด้เดี๋ยวนี้
ตกแปลกตกแปลกอยู่พี่น้อง
เออ
ฝนตกดีคัก
ฝนดีคัก
เออ
ท่วมนาคนหลายท่งเหรอ
อ่ะ
จวดมานี่สิได้เซาถ่ายเด้นี่
<coughs> ตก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 
มา บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วแบบนี้ บ่เผ็ดแฮงแม่สาวหน้าลาวสิกินนำได้อยู่ แม่สาวหน้าลาวลาวบ่กินเผ็ดตั๊ว กินเผ็ดบ่ได้ เฒ่าละ
ผู้เฒ่าบ่ค่อยกินเผ็ด
สิว่าหยัง แต่เฮาก็บ่ได้อยู่ สมัยตะกี้สู้ตายเด้พี่น้อง ประเภทเผ็ด
ว้าว สมัยเป็นเด็กน้อยนี่บ่ไหว
ซุมื้อเป็นตาไตครับ บ่ตาต้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับสาวกิ๊บ กับสาวหน้าลาว อยู่วัดนี่ล่ะ อยู่คุ้มวัด มื้อนี้บุญข้าวสากตั๊ว แล้วแล้วละบาดนี้ ข้าวสากแล้วแล้ว เดี๋ยวจะออกพรรษาลาพระเจ้าบาด
แซ่บๆ ได้กัน ได้กัน
สมอยากพี่น้อง
หอมเมียนาง
นั่งหลังบ้านเนี่ย คนคัก
มันถืกฝนมันก็แบบแห้งแตกใบแห้งอ่ะ
เก็บเอาแต่ใบแก่ๆ เขียวๆ คั่นคราวเดียว ฝนมาแล้วสาวกิ๊บ ฝนมาแล้ว
ตกแตกมาแล้ว
โอ้ย ขออนุญาตปากคำนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวหน้าลาวกับสาวกิ๊บสิอันย้ายหม่องซะก่อน ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกไล่แล้วพี่น้อง
ฝนตกไล่แล้ว อันคลิปหน้ายังพ้อกันพี่น้องจ้า ไปก่อนจ้า